ไม่ได้ลืมนะคะ วันนี้วันที่ 4 ตุลาคม แต่ช้านิดนึงพอดียุ่งอยู่เพิ่งจะแวบ ได้ ก็เลยรีบมาทำคลิปให้กับทุกคนก่อนนะคะ วันนี้นะคะทั้ง 7 วันให้ฟังเลย อันนี้เอาไว้สำหรับหวยลาวเลยแล้วกันนะคะ คนที่เกิดในวันอาทิตย์ให้ซื้อเลขการทำบุญใส่บาตรหรือ เลขใบโมทนาบุญ หรือถ้าใครไม่ได้ทำที่ไหนไปทำบุญ ก็ดูเลขที่บัญชีที่โอนออนไลน์ก็ได้ค่ะ วันอาทิตย์นะคะ ซื้อเลขการทำบุญจะเฮงมากค่ะ ส่วนคนวันจันทร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงาน มันถึงจะน่าเบื่ออึดอัดแค่ไหนก็ตามแต่เลขการทำงานจะให้โชคให้ลาภคุณในวันนี้คำว่าเลขการทำงานก็คือ วันเริ่มต้นการทำงาน การเจรจางาน หรือเงินเดือนปัจจุบัน วันนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ลองดู แล้วก็คนที่เกิดในวันอังคารให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อ วันนี้คุณพ่อจะให้โชคให้ลาภคนที่เกิดในวันอังคารค่ะ แล้วคนที่เกิดวันพุธให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคนรักคู่ครอง วันนี้คนรักคู่ครอง จะให้โชคให้ลาภแต่ถ้าคุณเป็นสาวโสดหนุ่มโสด คุณรู้สึกรักและผูกพันกับใครที่สุด คุณซื้อเลขเกี่ยวกับเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ แล้วก็คนที่เกิดวันพฤหัสบดี วันนี้ให้ซื้อเลขรหัส ATM รหัส ATM จะให้โชคให้ลาภให้สิ่งดีๆกับคุณค่ะ ส่วนคนที่เกิดในวันศุกร์นะคะ ให้ซื้อเลขบัตรประจำตัวประชาชนของตัวเองได้เลย จะ 2 ตัวท้ายหรือ 3 ตัวท้ายก็ตัดเล่นเลขเอาตามที่เราชอบเลยนะคะ ก็ขออวยพรให้ผู้คนเฮง ส่วนคนที่เกิดวันเสาร์ในวันนี้นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์ต้องซื้อเลขเกี่ยวกับการเรียนการศึกษา จบมาปีพศอะไร เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ หรือรหัสนักเรียนนักศึกษาอะไร แต่ถ้าใครที่จบมานานแล้วจำไม่ได้เอาของคนใกล้ชิดก็ได้ว่าเขายังเรียนหนังสืออยู่ ได้เลขที่เท่าไหร่รหัสนักเรียนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ คนวันเสาร์ แก้วขออวยพรให้พวกคุณโชคดียันหวยลาวเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ